สวัสดีครับ ดีขึ้นวันละ 1%วันนี้ผมจะมาชวนคุยในหัวข้อ ทำไมเป้าหมายไม่พาไปถึงฝัน แต่ระบบชีวิตต่างหากที่พาเราไป คุณเคยไหมครับ ตั้งเป้าหมายเอาไว้ชัดเจนมาก จะลดน้ำหนัก 10 กิโล จะเก็บเงิน 100,000 จะอ่านหนังสือเดือนละเล่ม จะตื่นเช้าทุกวัน แต่พอเวลาผ่านไป เป้าหมายนั้นค่อยๆ หายไปเหมือนควัน เรากลับมาที่จุดเดิมอีกครั้ง เหมือนวนอยู่ในวงกลมของความตั้งใจดี แต่ไม่มีผลลัพธ์จริง คุณรู้ไหมครับว่าทำไม เพราะเป้าหมายมันแค่บอกว่าอยากไปไหน แต่มันไม่ได้บอกจะเดินยังไง และสิ่งที่ทำให้คนไปถึงจริง ๆ ไม่ใช่เป้าหมายใหญ่โต แต่คือระบบชีวิตเล็ก ๆ ที่ทำซ้ำทุกวัน หัวข้อที่ 1 เป้าหมายคือภาพฝัน แต่ระบบคือสะพานที่พาเราไปถึงฝัน ลองนึกภาพตามนะครับ คุณอยากข้ามแม่น้ำไปอีกฝั่ง ฝั่งนั้นมีสิ่งที่คุณต้องการ สุขภาพดี การเงินมั่นคง ความสัมพันธ์ที่อบอุ่น เป้าหมายคือภาพฝั่งตรงข้าม แต่ระบบชีวิตคือสะพานไม้ที่คุณต้องค่อยๆ วางแผ่นต่อแผ่นเพื่อข้ามไป คนส่วนใหญ่ตั้งเป้าหมายแล้วหยุดอยู่แค่ฝั่งนี้ แต่คนที่สำเร็จคือคนที่สร้างระบบที่ทำให้ก้าวไปข้างหน้าได้ทุกวัน หัวข้อที่ 2 ทำไมเป้าหมายล้มเหลวซ้ำๆ เพราะเป้าหมายมักมาพร้อมแรงบันดาลใจชั่วคราว แต่ระบบคือวินัยที่ยั่งยืน ตอนตั้งเป้า เรารู้สึกตื่นเต้น แต่หลังจากผ่านไป2 สัปดาห์ ความตื่นเต้นหายไป เพราะเป้าหมายไม่ตอบคำถามว่า วันนี้ต้องทำอะไร ระบบต่างหากที่บอกว่า วันนี้คุณต้องเดินกี่ก้าว วันนี้คุณต้องออมเท่าไหร่ วันนี้คุณต้องอ่านกี่หน้า เรื่องเล่าที่ 1 คุณต้น พนักงานขายที่เคยล้มเหลว คุณต้นเคยตั้งเป้าว่าปีนี้จะมียอดขาย 1 ล้านบาท เขาทำทุกอย่างเต็มที่ในเดือนแรก แต่เดือนต่อมาเหนื่อย ท้อ และยอดก็เริ่มตก จนวันหนึ่ง เขาเปลี่ยนแนวคิดใหม่ แทนที่จะไล่ตามยอด เขาตั้งระบบชีวิตขึ้นมา 3 ข้อ โทรหาลูกค้าเก่าทุกวัน 5 คน เขียนสิ่งที่เรียนรู้หลังจบวัน อ่านหนังสือการขายวันละ 10 หน้า 3 เดือนต่อมา ยอดขายของเขาพุ่งขึ้น โดยไม่ต้องบีบตัวเองอีกต่อไป ไม่ใช่เพราะเขาตั้งเป้าดีกว่าใคร แต่เพราะเขามีระบบชีวิตที่ช่วยพาเขาไปถึงเป้านั้น หัวข้อที่ 3 ตัวอย่างจริงจากชีวิตคนธรรมดา เรื่องที่ 2 พี่มุก เจ้าของร้านเบเกอรี่เล็กๆ พี่มุกเคยตั้งเป้าว่าจะเปิดสาขาใหม่ภายใน1 ปี แต่หลังจากตั้งเป้าได้ 3 เดือน เธอกลับเครียดจนแทบหมดแรง รายได้นี่เพิ่ม แต่ภาระกลับมากขึ้น เธอเลยลองเปลี่ยนแนวคิดใหม่ จากอยากเปิดสาขาใหม่ เป็นสร้างระบบให้ร้านเดิมแข็งแรงก่อน เธอเริ่มจากสิ่งเล็กๆ จัดระบบต้นทุนทุกวัน อบขนมชุดตัวอย่างให้พนักงานชิมก่อนขาย เขียน feedback ลูกค้าใส่กระดานทุกเช้า ผ่านไป1 ปี เธอยังไม่ได้เปิดสาขาใหม่ แต่ร้านเดิมยอดขายเพิ่มขึ้น 200%และที่สำคัญ เธอมีระบบที่พร้อมต่อยอดเมื่อถึงเวลา หัวข้อที่ 4 การสร้างระบบชีวิตเริ่มจากสิ่งง่ายที่สุด อย่าพยายามสร้างระบบที่ยิ่งใหญ่ในวันเดียว เพราะระบบที่ยั่งยืนต้องเริ่มจากสิ่งที่ทำได้จริงในชีวิตจริง ตัวอย่างเช่น อยากเก็บเงิน ก็เริ่มจากเก็บ 20 บาทต่อวัน อยากสุขภาพดี ก็เริ่มจากเดินวันละ 10 นาที อยากมีวินัย ก็เริ่มจากเก็บที่นอนทุกเช้า ระบบที่ดีไม่ใช่ระบบที่สมบูรณ์แบบ แต่คือระบบที่ทำได้จริงในชีวิตจริง หัวข้อที่ 5 มุมมองทางจิตวิทยา สมองของเราชอบความสำเร็จเล็กน้อย เพราะเมื่อเราทำอะไรได้สำเร็จ เช่น ออกกำลังกายเสร็จ 10 นาที สมองจะหลั่งโดพามีน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุข ทำให้เรามีกำลังใจอยากทำซ้ำอีก นี่คือเหตุผลว่าทำไมการทำเล็กๆทุกวัน ถึงยั่งยืนกว่าการฮึดแรงๆแค่ครั้งเดียว หัวข้อที่ 6 ระบบชีวิตต้องมี 3 องค์ประกอบ ความชัดเจน ความสม่ำเสมอ การวัดผล เรื่องเล่าที่ 3 น้องจูน นักเรียนที่เคยแพ้ใจตัวเอง น้องจูนเคยสอบตกซ้ำ2 ปีติด เพราะเธออ่านหนังสือแบบฮึดก่อนสอบ แต่ปีถัดมาเธอตั้งระบบใหม่ อ่านวันละ 30 นาทีหลังอาหารเย็น ทบทวนสิ่งที่เรียนในวันนั้นก่อนนอน เขียนสรุปสั้นๆ ทุกสัปดาห์ ปีนั้น เธอไม่เพียงแต่แค่สอบผ่าน แต่ยังได้ที่หนึ่งของระดับชั้นอีกด้วย เพราะเธอเลิกตั้งเป้าใหญ่ แล้วหันมาสร้างระบบเล็กๆ ที่ทำได้ทุกวัน หัวข้อที่ 7 การปรับระบบชีวิตให้เข้ากับตัวเรา เริ่มจากสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว เช่น ถ้าคุณดื่มกาแฟทุกเช้า ก็ใช้เวลานั้นอ่านหนึ่งหน้า ปรับตามช่วงชีวิต ไม่ต้องเป๊ะเสมอ แต่ต้องไม่หายไป สร้างพื้นที่รางวัลเล็กๆ ให้ตัวเอง เช่น ทำครบ 7 วัน ก็ให้พัก1วัน หัวข้อที่ 8 ระบบที่ดีจะทำให้เป้าหมายเกิดขึ้นเอง คุณไม่ต้องบังคับให้สำเร็จ เพราะเมื่อระบบมันดี ผลลัพธ์จะเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ เหมือนต้นไม้ที่ไม่ต้องบอกให้โต แค่รดน้ำทุกวันมันก็โตเอง หัวข้อที่ 9 ระบบชีวิตของคนสำเร็จ แม้เราจะไม่พูดถึงคนดัง แต่ขอยกคนธรรมดาที่มีระบบสุดเรียบง่าย เช่น แม่ค้าขายของในตลาด ที่ตื่นตี 4ทุกวันเตรียมของให้พร้อมก่อนลูกค้าคนแรก คนขับรถส่งของที่จดรายได้รายจ่ายทุกเที่ยวเพื่อควบคุมค่าใช้จ่าย ช่างตัดผมที่ฝึกตัดหัวหุ่นวันละ 10 นาทีหลังร้านปิด สิ่งเหล่านี้คือระบบเล็กๆ ที่ทำให้ชีวิตเขาไม่เหมือนเดิม หัวข้อสุดท้าย ความเข้าใจผิดที่ทำให้ระบบล้มเหลว 1. คิดว่าต้องสมบูรณ์ก่อนเริ่ม จริงๆ แค่เริ่มจากสิ่งง่ายๆ ก่อน แล้วค่อยปรับไปเรื่อยๆ 2. คิดว่าต้องเห็นผลเร็ว จริงๆ แล้วระบบเหมือนต้นไม้ต้องใช้เวลาเติบโต 3. คิดว่าทำคนเดียวไม่ได้ จริงๆ แล้วระบบดีๆ เริ่มได้จากตัวคุณ ไม่ต้องรอใคร คำถามก่อนนอน คืนนี้ ลองถามตัวเองว่า วันนี้ฉันทำอะไรซ้ำๆที่จะสร้างอนาคตให้ตัวเองในอีก 5 ปี ถ้ายังไม่มีคำตอบ ก็เริ่มจากพรุ่งนี้เลยนะครับจำไว้นะครับ เป้าหมายบอกให้คุณรู้ว่าจะไปไหน แต่ระบบชีวิตจะเป็นคนพาคุณไปถึงที่นั่นจริง ๆ และเมื่อคุณมีระบบที่ดี ความสำเร็จจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มาพัฒนาตัวเองไปพร้อม ๆ กันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ